จะมาพูดคุยต่อเนื่องกันนะคะ ว่า ห้า ข้อสิ่งที่คุณต้องทำเมื่ออยู่กับฝรั่งเกษียณในไทย ในหลายคนนะ ไม่ได้อยู่กับฝรั่งในฐานะภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย หรือว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็ตามนะ ที่ฝรั่งย้ายมาอยู่ที่ไทยด้วยขายบ้านขายรถขายสมบัติพัสถานที่ต่างประเทศย้ายมาอยู่ที่ไทย พอเขาย้ายมาอยู่ที่ไทยแล้วนะคะ อย่างในบางคนนั้นนะคะ ต่อให้จดทะเบียนสมรสกันหรือว่า มี มาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมันก็จะมีปัญหากันนะคะ ข้อแรกที่คุณต้องทำนะคือการตกลงพูดคุยกัน ผู้ชายจะมาอยู่กับคุณในหลายคนหรือว่าผู้ชายฝรั่งชวนคุณไปอยู่ด้วยในหลายคนนั้นนะคะ ไม่ได้ตกลงไม่ได้พูดคุยไม่ได้ถามว่าเฮ้ยตัวเองนั้นไปอยู่ในฐานะอะไรเราไปตกลงเราไปอยู่กับเขาเนี่ยนะคะ ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่ารับผิดชอบอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาน่ะจะให้เงินรายเดือนเราไหมเขาจะให้อะไรเราไหมคือพวกนี้มันต้องถามต้องพูดต้องคุยกัน คือเราไม่ใช่ว่าเราไปอยู่กับเขาแล้วห้าเดือนหกเดือนเป็นปีแล้วก็คือเฮ้ยผู้ชายไม่ได้ให้เงินเราทำไมเขาถึงไม่ให้เงินเราแล้วทำไมคุณถึงไม่คุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะไป นะคะดังนั้นนะคะ เราจำเป็นที่ต้องพูดคุยกัน มันต้องคุยกันให้ชัดเจนเข้าใจกันว่ายกตัวอย่างเช่นคุณอยากได้หมื่นหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นก็เหมือนมีพี่คนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่า แฟนฝรั่งชวนเข้ามาอยู่ด้วย เขาขอผู้ชายเป็นหมื่นห้าผู้ชายบอกว่าให้ไม่ได้ นะคะผู้ชายพูดตรงๆเลยว่าให้ไม่ได้เขาให้ได้แค่เจ็ดถึงแปดพันแค่นั้น เพราะว่าเขารับผิดชอบค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟค่าสากกระเบือยันเรือรบในบ้านทั้งหมด ดังนั้นนะเราจำเป็นที่ต้องพูดคุยตกลงกันก่อนให้เข้าใจกันก่อนก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับเขาหรือว่าจะไปทำการจดทะเบียนสมรสหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะคะ ข้อที่สองนะคะมีรายได้เป็นของตัวเองคุณจำไว้นะ ว่าฝรั่งที่เขามาเกษียณที่ไทย เขามาเกษียณที่ไทยคือเขาทำงานมาตลอดชีวิตของเขาแล้วนะคะทำงานมาตลอดชีวิตของเขาแล้ว เขาย้ายมาอยู่ที่ไทยก็คือเขามีเงินเกษียณของเขาที่สามารถที่จะดำรงชีพของเขาได้ หรือว่าดูแลคุณอะไรในในบางส่วนที่เขาสามารถที่จะรับผิดชอบหรือว่าดูแลได้นั่นคือเขาแฮปปี้เขาเพียงพอแล้วเขาจะไม่มาดิ้นรนไปหารายได้เพิ่มเขาจะไม่ไปทำงานทำนู่นทำนี่เพิ่มนะคะคือในหลายคนนะเขาไม่ทำแล้วนะคะเพราะอะไรเพราะมันเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตของเขาแล้วทำไมเขาต้องไปดิ้นรนด้วยอันนี้คือให้เป็นไอเดียในหลายคนบางคนก็เกิดคำถามว่าเนี่ยก็เหมือนเคสเมื่อวานที่มาคอมเมนต์นะว่าเนี่ย <coughs> ชวนฝรั่งไปอยู่บ้านนอกนะคะให้เขาไปทำรายหารายได้เพิ่มเขาก็ไม่เอาคือคุณ เหมือนอย่างเป็นเราเนี่ยเราทำงานมาตลอดปีตลอดชาติจนเรายี่สิบสามสิบปีแล้วอะ เรามีเงินเกษียณเรามีเงินเพียงพอสำหรับดำรงชีวิตชีพเราแล้วเราจะไปดิ้นรนทำซากอะไร ใช่ไหมนะคะใจเขาใจเราดังนั้นนะหากคุณอยากที่จะมีรายได้เพิ่มคุณต้องเป็นคนหาเอง คุณอยากมีเงินเพิ่มใช่ไหมนะคะผู้ชายให้คุณเดือนละหมื่นหนึ่งสองหมื่นเนี่ยคุณไม่พอใจคุณก็ต้องหารายได้เพิ่มของคุณเองคุณมาอยู่ในเมืองฝรั่งส่วนมากเขาไม่นิยมการอยู่ในต่างจังหวัด เพราะอะไรเพราะว่าการขนส่งไม่สะดวกเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาหมอก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พยาบาลก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้อยากกินอาหารฝรั่งก็ไม่มีอาหารฝรั่งให้เขากินจะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรมันก็ลำบากเขาอยู่ในเมืองใหญ่อยู่พัทยาอยู่กรุงเทพอยู่ชลบุรี สิ่ง เมืองพวกนี้ คุณสามารถที่จะหางานได้ คุณสามารถที่จะไปทำงานทำอะไรหารายได้พิมพ์เชื่อนะคะว่าฝรั่งไม่ใช่ทุกคน ที่จะให้คุณมาปฏิบัติพัดวี บีบนวดเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคูณเจ็ด ดังนั้นคุณมีเวลาของตัวเองมีเวลาของตัวเองที่คุณสามารถที่จะหารายได้ดังนั้นคุณต้องมีรายได้เป็นของตัวเองเพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแม้แต่ว่าจดทะเบียนสมรสกันก็ตาม คุณไม่รู้ว่าจะจากเป็นหรือว่าจากตายบางคนนะมาอยู่กับเขานะคะสบายมีคนเลี้ยงนะไม่ต้องทำมาหากินนะคะ คุณไม่นึกถึงอนาคตว่าวันดีคืนดีผู้ชายตายไปซิมองเท่งไปแล้วคุณจะอยู่ยังไงดังนั้นต้องมีรายได้เป็นของตัวเองบางคนก็จะบอกว่าที่สามีหรือว่าแฟนฝรั่งไม่ให้ทำงานค่ะมีปากนะคะพิมพ์พูดแล้วนะคะว่ามันต้องตกลงพูดคุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน มันต้องคุยกันว่าเนี่ยฉันจะทำงานได้ไหมฉันจะหารายได้เพิ่มได้ไหมนู่นนี่นั่นคือมันต้องคุยกันหากเขาบอกว่าเขาไม่ให้คุณทำงานแล้วคุณพอใจคุณ happy ไหมคุณมองเห็นอนาคตข้างหน้าไหมเหมือนกับมีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าผู้ชายน่ะบอกว่าจะเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีแต่ไม่ให้ทำงานไม่ให้มีรายได้เป็นของตัวเองให้แบบว่า rely on เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะบีบก็ตายจะขายก็รอดประมาณนั้นนะคะคือพึ่งผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงเขาก็ไม่ happy เขาไม่เลือกนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกข้อที่สามนะอยากมีสินทรัพย์ต้องหาเอง เหมือนกับผู้หญิงเขามาคอมเมนต์เมื่อวานว่าเขามาอยู่กับฝรั่งเก้าปีฝรั่งไม่ยอมซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เมื่อเช้าพิมพ์ก็เลยเอาคลิป short มาบอกว่า ผู้ชายเขาจะซื้อทำอะไร ในเมื่อเขาไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ คุณจำไว้นะคะว่าฝรั่งไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของที่ดินแล้วเขาจะซื้อทำไม ในเมื่อเขามีเงินเกษียณเขาสามารถที่จะจ่ายค่าเช่านั้นเพียงพอที่จะใช้ชีวิตของเขาแต่ละวันแล้วเขาจะเอาเงินก้อนไปโยนตุ่ม ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรที่เขาไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเขาจะทำไปเพื่ออะไร บางคนนะซื้อบ้านแล้วนะคะ ผู้หญิงเฉดหัวเขาออกเพราะผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้านแล้วเขาจะเอาที่ไหนเป็นที่ซุกหัวนอน ดังนั้นนะใจเขาใจเราเราอยากที่จะมีอสังหาริมทรัพย์อยากจะมีทรัพย์สินคุณก็ต้องหาเอง คุณต้องหาเองผู้ชายให้คุณเดือนละหมื่นสองหมื่นคุณก็เก็บ เก็บไว้แล้วคุณก็ไปต่อยอดหรือว่าทำอะไรของคุณเอง นี่มันคือเป็นวิถีที่คนเขาทำกันนะคะคุณจะไปคาดหวังว่าเขาจะมาซื้อบ้านซื้อรถก็เหมือนกับมีพี่คนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเขาคุยกับผู้ชายของเขานะผู้ชายเขาก็ไม่ทำเป็นเราเราก็ไม่ทำเราจะไปซื้อทำไมอ่ะในเมื่อเราไม่ได้เป็นเจ้าของยกตัวอย่างเช่นพิมพ์ย้ายไปอยู่ประเทศยกตัวอย่างไปอยู่ที่ญี่ปุ่นกับแฟนเนี่ยนะคะจะไปซื้อบ้านนะคะ เราไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเราจะซื้อทำไม เราก็ไม่ซื้อนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เข้าใจฝรั่งหัดเอาใจเขามาใส่ใจเรา คนเราตกลงมาอยู่ด้วยกันรักกันชอบกัน ดูแลเขาเขาดูแลเรา อย่าล้ำเลิกบุญคุณ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นบุญคุณ เขาดูแล take care คุณอย่างดีให้ให้ให้ที่ซุกหัวนอนให้กินให้อยู่ให้อะไรให้ใช้ เราก็ต้องดูแลเขาในมุมที่เราดูแลได้เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราพาเขาไปหาหมอไม่ใช่มามาล้ำเลิกบุญคุณว่าเนี่ยฉันอยู่กับเขามากี่ปีกี่ปีเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเขาป่วยฉันไปเนี่ยแล้วทำไมคุณไม่คิดในมุมบ้างนะคะ ว่าเขาก็ดูแลเราเหมือนกัน ดังนั้นนะเราสมัครใจที่จะมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะเราอยากดูแลเขาเขาอยากดูแลเรา มันคือการดูแลซึ่งกันและกันมันไม่ใช่เป็นบุญคุณน่ะ เวลาที่พิมพ์เห็นคอมเมนต์ที่แบบว่ามาทวงบุญคุณนี่พิมพ์พิมพ์รับไม่ได้นะนะคะ คือมันไม่ใช่แนวที่เป็นบุญคุณโอเคค่ะกรณีที่เราไปอ่า <coughs> เราตกระกำลำบากมีคนแปลกหน้าจากไหนก็ไม่รู้มายื่นเงินให้กับเรานะคะที่เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเขามาก่อนหรือเขาเป็นคนใจดีบนโลกใบนี้ที่มาให้เราห้าหมื่นห้าแสนเนี่ยเอาไปใช้ชีวิตของคุณ เราถึงนี่ถึงเป็นบุญคุณเพราะว่าเรานั้นไม่ได้เราต้องตอบแทนเขาเพราะว่าสิ่งพวกนี้เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อน ดังนั้นนะพิมพ์ก็เลยจะบอกคุณว่าเราจะไปทวงบุญคุณเขามันไม่ใช่สิ่งที่ใช่อ่ะ คนไทยนะ ติดนิสัยชอบการทวงบุญคุณพิมพ์เห็นเยอะมากนะใน Facebook เนี่ยเห็นมีผู้หญิงไทยในหลายคนจะมาชอบโพสต์ทวงบุญคุณอดีตสามีอดีตแฟนแต่ตัวเองไม่คิดบ้างว่าตัวเองกว่าจะมาอยู่จุดนี้ทำให้ตัวเองนั้นมีรายได้เดือนละ ห้าแสนหกแสนเป็นล้านเนี่ยใครพาคุณมา ใครพาคุณดึงคุณมามาอยู่ตรงจุดเนี้ยหอบลูกจูงหลานคุณมาได้เป็น citizen มาได้เป็นพลเมืองมาได้เรียนฟรีมีอนาคตเนี่ย ทำไมเราไม่ยอมเราไม่คิดถึง สิ่งที่เขาทำให้กับเราบ้างเราไปมองเห็นแต่ว่าเฮ้ยเนี่ยเขาทำไม่ดีกับเราเนี่ยนะคะ เรามีบุญคุณต่อเขานะเราดูแลเขา take care เขาแต่เราไม่ยอมมองย้อนกลับอีกในหลายมุมดังนั้นพิมอยากจะบอกนะคะว่าใจเขาใจเรา ข้อที่ห้านะคะรู้จักที่จะวางแผนชีวิตเพราะอย่างที่พิมพ์พูดเสมอนะคะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเขาให้เงินคุณมานะคะบางคนนะสนุกใช้ชีวิตอย่างสนุก happy นะคะ เราจะไปทำงานให้มันเหนื่อยทำไมมีคนเลี้ยงเรานะคะเขาให้เดือนละห้าพันเขาให้เดือนละหมื่นก็เพียงพอกับชีวิตของเราแล้ววันดีคืนดีผู้ชายล้มหายตายจากไปวันดีคืนดีผู้ชายเลิกลาไปนะคะ ไปต่อยังไง ดังนั้นเราต้องเป็นเป็นที่จะต้องมีการวางแผนชีวิตของคุณเพราะอย่างมีเมียเยอะมากที่แบบว่าแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับฝรั่งเกษียณที่ไทย แล้วสามีตายช่วงที่อยู่กับสามีไม่ได้ทำงานนะไม่มีเงินไม่มีรายได้ของตัวเองสามีป่วยก็เอาเงินที่สามีเก็บนั้นมา ดูแลรักษาสามีจนสามีตายแล้วทีนี้ตัวเองไปทางไหนล่ะนะคะ งานก็ไม่ได้ทำไม่มีประสบการณ์การทำงานจะมาเริ่มทำงานในวัยสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าก็เริ่มที่จะกลัวกับการที่จะทำงาน ประเทศไทยก็คืออย่างที่บอกนะว่า จะไปสมัครงานที่ไหนอายุไม่เกินสามสิบห้าอายุไม่เกินสี่สิบ จำกัดคุณหมดดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าในช่วงที่มีชีวิตอยู่ชีวิตด้วยกันนั้นจำเป็นที่ต้องวางแผนชีวิตของคุณ จำเป็นที่ต้องเก็บเงินจำเป็นที่ต้องหาช่องทางตัวเองไว้เพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแน่หลายคนเวลาที่สามีตายหรือว่าสามีเลิกจะไปไม่เป็น นะคะไปไม่เป็นจะมาถามว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงอะไรยังไงต่อนะแล้วทำไมตอนที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันคุณถึงไม่วางแผนชีวิต นี่ถึงเป็นไอเดียให้กับแน่หลายคนนะคะว่า ห้าข้อนี้คุณจำเป็นที่ต้องทำนะคะหากคุณอยู่กับฝรั่งเกษียณในไทยนะคุณต้องวางแผนชีวิตของคุณ สิ่งสำคัญมากที่สุดพี่อยากจะบอกนะคะว่าผู้ชาย ขายบ้านขายทรัพย์สินขายสมบัติย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่กับคุณที่ประเทศไทย ในหลายคนนั้นค่ะเขาต้องการที่ใช้ชีวิตที่มันใกล้เคียงกันกับสิ่งที่เขาเคยมีมาก่อน ในหลายคนจึงเลือกที่จะอยู่เมืองใหญ่พัทยา ภูเก็ตหรือว่าพวกนี้แต่ในผู้หญิงไทยในหลายคนชอบชีวิตบ้านนอกชอบชีวิตอยู่กับธรรมชาติความต้องการมาสวนทางกันมันไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว เขามาอยู่ในเมืองใหญ่พัทยาภูเก็ต กรุงเทพ ไปหาหมอสะดวก เจ็บไข้ได้ป่วยหมอพยาบาลพูดภาษาอังกฤษได้ไปอยู่บ้านนอกขับรถ สี่สิบห้าสิบ กิโลเข้าไปในเมืองเล็กๆหมอพยาพยาบาลพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ อยากกินอะไรมันก็ลำบากนะคะอาหารฝรั่งอาหารอะไรก็ไม่มีดังนั้นเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย จะมาบอกว่าเนี่ยเขาชวนเขาไปอยู่บ้านนอกใครเขาจะไปอยู่เป็นเราเราก็ไม่อยากไปอยู่นะเราเคยใช้ชีวิตแบบไหนคือเรายอมบินข้ามน้ำข้ามทะเลมา มาอยู่ในจุดที่แบบว่าเราสามารถที่ปรับชีวิตเราได้มากที่สุดแล้วจะให้เขาไปอยู่บ้านนอกเขาจะปรับชีวิตที่ยากมากกว่าเดิม มันไม่ใช่ฝรั่งทุกคนนะเขาจะอินกับชีวิตบ้านนอกนะนะคะไม่ใช่ทุกคน